จะร้องทำไมอยากจะเป็นหมอแต่ได้เป็นหมอลำ และนี่คือ SMG สี่สิบห้า Submachine Gun ใส่กล้องคูณสองเซตโหลดยกไวเน้นคล่องตัวจะเป็นยังไงใน Delta Force มาดู ฝากสปอนเซอร์ร้านเติมโค้ดเกมด้วยนะครับ
Good grief! I'm here for you. Enemy neutralized! Doctor is here.
They sustained minimal losses. We need to keep defending the sector.
เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ